สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มีพัสดุมาส่งอีกแล้วนะคะ พอกลับมาถึงบ้านนะคะ เป็นธัญพืชเพื่อสุขภาพนะคะ มีหลายอย่างมากผสมกันในหนึ่งในหนึ่งห่อเนี่ยนะคะ ห่อเล็กๆข้างในด้วยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ นุกก็รู้ชื่อท่านอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าท่านจะให้ประสงค์ออกนามไหมนะคะ มาจากกาญจนบุรีเลยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาให้นุกได้กินของอร่อยๆนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ พอดีเห็นเด็กๆเขาเล่นกันอยู่นะคะ ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูซะเลยนะคะ ก็ กลับมาเหนื่อยๆก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรนะคะ <laughs> เหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยมากวันนี้ เหนื่อยทุกวันนั่นแหละค่ะ ก็เลยถ่ายคลิป ที่เด็กๆเขากำลังเล่นกันให้ดูนะคะ เด็กๆหน้าบ้านนะคะ เด็กๆก็ น่ารักกันทุก ชีวิตเลยนะคะ พวกเขาน่ารักนะคะ พวกเขาน่ารักนี่เป็นแมวที่มาจากบ้านล้างนะคะ เป็นเซตของแม่เฟื่องนะคะ แม่เฟื่องนั้น คุณหมอส่งไลน์มาบอกว่าเขา คือเขาไม่กินอาหารนะคะ ก็ใช้วิธีป้อนใช้วิธีป้อนนะคะ ใส่ ใส่คอลล่าแล้วก็ ใช้วิธีป้อนเขานะคะ เพื่อที่ว่า ให้เขาได้กินยานะคะ น้องกินอาหารแล้วก็ได้กินยาตรงเวลาแล้วก็ล้างแผลด้วยนะคะ คุณหมอเขาก็ไลน์มาบอกทุกวันนั่นแหละค่ะ ไลน์มาบอกทุกวัน เดี๋ยววันเดี๋ยววันเสาร์ก็จะได้ไปรับแม่เฟื่องนะคะ อันนี้แม่ตุ้มนะคะ แม่ตุ้ม แม่ตุ้มหยอดเห็บหมัดเมื่อวานนี้นะคะ ก็เลยไม่ให้เข้ากรงไปหาเด็กๆนะคะ หยอดเห็บหมัดแล้วนะคะ ทำหมันแล้วนะคะแม่ตุ้ม ไฟก็เริ่ม สว่างแล้วนะคะ ไฟโซลาร์เซลล์ น้ำพุก็ไม่มีแสงแดดก็ไม่ทำงานนะคะ น้องดี้ตาบอดข้างหนึ่ง เขามองเห็นข้างนึงนะคะ เขาตาบอดข้างเดียว เขาดูก็ดูสบายตัว นุกไม่เห็นเขาเกาเหมือนกับแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนเขาจะเกาเกาเกา แต่ตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วนะคะ ดูสังเกตว่าเขา มีความสุขขึ้นนะคะ จริงๆแล้วน้องน่ารักนะคะ นี่เขาเป็นแมวที่น่ารักแต่ว่า น่าจะโดนคนทำร้ายนะคะ เลยเสียตาไปข้างหนึ่งนะคะ ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ จะให้ทิ้งเขาก็ไม่ได้ แต่ละชีวิตก็น่าสงสารทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ยอมเหนื่อยนี่ก็เพราะว่าคิดว่าเออชีวิตชีวิตหนึ่ง ก็เหนื่อยไปเลยไม่เป็นไร สุดสุดท้ายแล้วชีวิตของคนมันก็ไปที่เดียวกันหมดนั่นแหละค่ะ แต่ที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ ทำแต่เรื่องดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ ทำความดี คือ ทำได้ก็ทำนะคะ ทำได้เท่าที่ทำนะคะ เหนื่อยก็เหนื่อยให้มันสุดๆไปเลยนะคะ ท้อก็ มีบ้างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่านุกจะซักผ้ากองโตเลยนะคะ ซักกลางคืนนี่แหละ แล้วก็ตาก ตากพัดลมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้จะไม่มีเวลานะคะ วันอาทิตย์ก็ไม่รู้จะมีเวลาไหม